<laughs> ผ่านไปอีก1สัปดาห์นะฮะสำหรับพรีเมียร์ลีกในเกมที่ 15 นะเรียกได้ว่าเป็นสัปดาห์ที่ แต่ละทีมเนี่ยรอกันอีกเช่นเคยนะครับผมเมื่อคืนนี้จ่าฝูงลิเวอร์พูลฮะมีโอกาสที่จะทำแต้มทิ้งห่างทีมที่เหลือครับเพราะว่าเขาสะดุดแข้งสะดุดขากันมาหมดแล้วนะฮะปรากฏว่าลิเวอร์พูล บอกตรงๆเลยผมดูเนี่ยมาเน่พอนำ 1-0 ปุ๊บปิดจอปั๊บเลย ก็คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรโอ้ ตื่นมา โอ้ 1-1 ซะอย่างนั้นนะฮะแล้วดูกลับไปดูสถิติโอ้โหลิเวอร์พูลมีโอกาสยิงประตูที่2เนี่ยเพียบเลยแต่ทำไม่ได้สุดท้ายแล้วก็โดนเวสต์บรอมทีมรองบ๊วยเนี่ยลงโทษไปบุกมาแบ่งคะแนนไปฮะก็ลิเวอร์พูลก็เลยยังไม่สามารถที่จะทำแต้มทิ้งห่างทีมที่ตามมาได้ครับก็เรียกได้ว่าเกาะกันไปเรื่อยๆฮะเพราะว่า ทีมที่ตามมาอย่างเมื่อคืนนี้สเปอร์ที่เตะหลังจากลิเวอร์พูลนำวูไปก่อน 1-0 เกือบหมดเวลาอยู่แล้วก็มาโดนตีเสมอแบ่งแต้มไปได้ซะอย่างนั้นนะฮะ แล้วก็เกมที่ แข่งไปก่อนหน้าในช่วงวันเสาร์ฮะแมนยูตอนไปเสมอกับเลสเตอร์นี่แบบหลายคนนี่แซวยับเลยนะฮะ <laughs> ว่าแบบโอ้ยเจอกับเลสเตอร์นี่ไม่แพ้ก็บุญแล้วนะฮะเสมอได้ก็ดีแล้วนะครับผมโอ้โหปรากฏว่าทีมที่เหลือนี่สะดุดแข้งสะดุดขารอแมนยูหรือเปล่าซะอย่างนั้นนะฮะ มีแมนซิตี้ที่เก็บคะแนน เก็บชัยชนะแล้วก็ทำแต้มขึ้นมาเรื่อยๆแอสตันวิลล่าก็เก็บคะแนนขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผมเอเวอร์ตันที่ฟอร์มดี4นัดชนะรวดติดต่อกันเนี่ยก็ตอนนี้ขึ้นไปเป็นรองจ่าฝูงกันด้วยสรุปผ่านไป15เกมลิเวอร์พูลก็ยังนำเป็นจ่าฝูงครับมีอยู่32คะแนนฮะ เอเวอร์ตันทีมลูกเมืองครับขึ้นมาที่29คะแนน เลสเตอร์รวมมาอยู่ที่3ครับมี28แมนยูอยู่ที่4นะฮะมี27ไม่น่าเชื่อว่ายังไม่มีใครมาแซงแมนยูได้นอกจากเอเวอร์ตันที่แซงขึ้นไปนะแล้วก็ ทางแมนซิตี้รู้สึกจะอยู่ที่6มั้งมี26คะแนนฮะเท่ากับทางสเปอร์ครับก็มีคะแนนเท่ากันแล้วก็เชลซีกับแอสตันวิลล่าเนี่ยมี25คะแนนเท่ากันและประเด็นคือว่าเดี๋ยวค่ำคืนวันนี้ฮะจะมีเกมนัดที่16เตะต่อเนื่องกันไปเลย ก็ มี2คู่ที่ตัดแต้มกันเองฮะก็คู่แรกก็คือเชลซีกับแอสตันวิลล่านะครับผมตัดแต้มกันโดยตรงเลยถ้า เชลซีชนะได้ก็จะทำแต้มขึ้นไปติด top 4เช่นเดียวกับแอสตันวิลล่าเช่นกันเพราะว่าตอนนี้บอกตรงๆว่าแอสตันวิลล่าเนี่ยได้เปรียบนะฮะเพราะว่าเตะน้อยกว่าเพื่อนๆอยู่2เกมด้วยกันถ้าวิลล่าเนี่ยชนะอีก2เกมที่เหลือนัดตกค้างได้ครับคิดในทางที่ดีก่อนนะวิลล่าเนี่ยจะทำแต้มขึ้นไปเป็นรองจ่าฝูงและไล่จี้ลิเวอร์พูลเหลืออยู่แค่1คะแนนเท่านั้นเองฮะดังนั้นประมาทวิลล่าไม่ได้เด็ดขาดครับก็บอกเลยว่าเชลซีไม่ง่ายเผลอๆมีโอกาสเซอร์ไพรส์โดนวิลล่าสอยก็ได้นะฮะส่วนอีกคู่หนึ่งเอเวอร์ตันเจอกับแมนซิตี้นี่ก็ตัดแต้มกันโดยตรงฮะ เอเวอร์ตันเนี่ยเล่นในบ้านด้วยฟอร์มชนะมา4เกมแมนซิตี้มาเจอก็ไม่ง่ายเช่นกันถ้าเอเวอร์ตันชนะได้นะฮะ เอเวอร์ตันจะ ทำแต้มเท่ากับลิเวอร์พูลฮะ แต่ว่าจะเป็นรองจ่าฝูงเพราะว่าต่างกันแค่ประตูได้เสียเท่านั้นเอง ส่วนแมนซิตี้ถ้าชนะเอเวอร์ตันได้ก็จะกลับไปติด top four อีกครั้งหนึ่งฮะเรียกได้ว่าแมนซิตี้เนี่ยช่วงแรกๆของฤดูกาลอาจจะดูเป๋ๆหน่อยฮะแต่ตอนนี้ก็ค่อยๆขยับ อันดับขึ้นมาเรื่อยๆฮะดังนั้น ผมเชื่อว่า คืนนี้น่าจะสนุกนะสำหรับ 2 คู่หลักๆที่มาตัดแต้มกันเอง ส่วนแมนยูครับก็เดี๋ยวคืนนี้ได้พักนะ แล้วเดี๋ยวไปเตะคืนพรุ่งนี้เจอกับวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์ที่เมื่อคืนนี้เพิ่งบดกับสเปอร์มาฮะก็แมนยูก็ถือว่าพอจะใจชื้นนิดนึงฮะเพราะว่ามีเวลาพักมากกว่าวูฟเขา1วันฮะดังนั้น <laughs> ถ้ามึงไม่ชนะนัดนี้นี่ก็ไม่รู้จะว่ายังไงฮะก็บอกตามตรงครับว่าปีนี้ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษฮะเตะกันมันยับแน่นอนครับเพราะว่าแต่ละทีมเนี่ยยกระดับขึ้นมาเล่นได้อย่างค่อนข้างสูสีกัน แล้วก็มีโอกาสแพ้ชนะเสมอกันได้ทุกทีมเลยนะทีมใหญ่เจอทีมเล็กก็ไม่ใช่ว่าจะชนะง่ายๆนะทีมเล็กเจอทีมใหญ่ก็ไม่ใช่ว่าจะแพ้เสมอไปมีโอกาสเก็บแต้มได้เหมือนกันฮะดังนั้นคืนนี้สิ้นปีนี้เชียร์บอลกันมันแน่นอนนะฮะ